สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ไหน วันนี้เราจะมาปลูกพริกชี้ฟ้า ที่ทำพริกทอด อร่อยมากค่ะ อันนี้ของน้องจี๊ด ช่องเกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจส่งมาให้นะจ๊ะ แล้วก็ส่งอะไรมาให้เยอะแยะพวกน้องๆเราเดี๋ยวน้องๆเราเนี่ยเราจับเข้ากระป๋องรวมกันหมดแล้ว <laughs> อันนี้ทดสอบความจำได้ดีมากเลยนะ เวลาเนี่ยน้องๆของเราอะส่งนู่นส่งนี่มาให้อะ ที่เป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ย รวมอยู่ในนี้แหละ นี่อยู่ในป่องเนี่ย เต็มไปหมดเลย นี่สารพัดเลย อันนี้จำได้นะของน้องน้อยน้อยทำสวน นี่ใครสนใจอ้อยติดต่อซื้อที่น้อยทำสวนเลยนะจ๊ะ ฟังเพลงเพราะๆด้วยสาวน้อยเราอ่ะ อีกเยอะอีกหลายคน อันนี้เจี๊ยบเราเอง โหเยอะแยะมากมายเนี่ยของน้องๆเราส่งมาให้เนี่ยรวมๆกันอยู่ในนี้แหละ อันไหนจำได้ก็จำนี่ไม่ยาก อันนี้เป็นกระถางใครหรือเปล่ากระถางที่เราปลูกไอ้ ปลูก ของน้องบีอ่ะของแม่บีอ่ะปลูกผัก ของน้องบีเรา น้องที่น่ารักปลูกอะไรวะ นึกก่อน เดี๋ยวกันนะ หอมแย้ เนี่ยเราย้ายอุ้มน้องบีไปอยู่หมองนู้นไปแล้วนะ เขากำลังจะเป็นเมล็ดพันธุ์เราเลยจับเขาย้ายไปอยู่นู่นเลย เพื่อที่จะให้เขา หล่นร่วงลงไปเกิดอีกเยอะแยะ นี่อันนี้เป็นดินเก่านะเนี่ยดินเก่า ทีนี้เราจะเอามาปลูกพริกแล้วนะ เราบอกแล้วใครที่ตามคลิปเราจะเห็นว่าเราปลูก ง่ายๆแบบง่ายๆเลย คือเป็นคนที่ไม่ค่อยแช่แต่โรยเอา เนี่ย เสร็จเรียบร้อยละ เป็นวิธีการปลูกของเรา ดินเก่าด้วยนะ ทีนี้เมล็ดพันธุ์ไหนเดี๋ยวเขาแข็งแรงเดี๋ยวเขางอกมาเอง แล้วถ้าขึ้นมาเยอะๆ ปัญหาคืออะไรวะไม่มีที่จะปลูก <laughs> เป็นปัญหาใหญ่ของพวกเรานะจ๊ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำ เสร็จเรียบร้อยรองอก เนี่ยนี่เป็นดินเก่าที่ปลูก นั่นแหละหอมแย้ของน้องบีใครสนใจกระท่อมไปติดต่อ ที่ช่องแม่บีปลูกผักกันได้เลยนะ หูบอเดี๋ยวจะให้ดูอะไรอันนี้เสร็จแล้วเพาะของ <coughs> น้องจี๊ดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวให้เบิงที่เบิง แน่ อ่ะน้องจี๊ดถอยก่อนให้น้องจี๊ดถอยก่อน นี่อะไร ถ้าใครจำได้ ถ้าใครจำได้ นี่คือกระเจี๊ยบกินยอดของคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม ที่คุณหน่อยให้มาฮะงามไหมล่ะแตกยอดไหมล่ะแตกยอดแล้ว เนี่ย3ต้นนี้ให้มา3ต้น เห็นดูรากทะลุ เห็นรากไหม ราก ทะลุเยอะแล้วเนี่ย นี่แข็งแรงแล้วด้วย กระเจี๊ยบกินยอด ใครสนใจซื้อต้นไม้ พืชผักต่างๆไม้มงคลไปที่ช่องบ้านไร่วังพยอมนะจ๊ะ คุณหน่อยเนี่ยเป็นคนที่ทำเกษตรได้ดีมากๆเพราะอะไรป่ะ คุณหน่อยขยันลงคลิป คุณหน่อยมีคลิปทั้งหมด 1,400 อ่ะ 1,400 คลิปแล้วอ่ะ เนี่ยยิ่งคลิปเยอะยิ่งดีหรือเปล่าพวกเรานะพวกเฉพาะกลุ่มปลูกผักเนี่ย พวกช่องเจาะกลุ่มอ่ะเอาช่องเจาะกลุ่มมากันถ้าขยันลงคลิปนะช่องมันจะลอยตัวเร็วมากด้วย นี่ เดี๋ยวเราก็ต้องหาที่ให้แล้วก็เขาน่าจะสามารถตัดกิ่งและปักชำได้เนี่ยตัดแล้วก็ทิ่มลงไปเนี่ย คิดว่าได้ เดี๋ยวรอให้สูงๆก่อนเดี๋ยวตัดคุณหน่อยจิ้มลงไปเนี่ย น่าจะได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา นะจ๊ะใครสนใจไปหาคุณหน่อยที่ช่องบ้านไร่วังพยอม นี่ รากทะลุมาขนาดนี้แล้ว วางตรงนี้แป๊บหนึ่งนี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราถอดนี่ก่อนดีกว่าถอดขาตั้งกล้องก่อน ถอดขาตั้งกล้องไปแล้ว อุปกรณ์พวกเรามันจำเป็นต้องใช้นะ และนี่คือถ้าใครจำได้ว่าวันนั้นที่เราเพาะ ถั่วแระ ของพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราเห็นไหมที่เราเพาะอ่ะตอนที่พี่หนุ่ยเขาให้ถั่วแระมาใช่ป่ะให้มากิน แล้วเราก็คิดว่าน่าจะเพาะได้นะเราก็เลยเก็บเม็ดมาไว้ สรุปแล้วเพาะขึ้นมา2ต้นเราจะมีถั่วแระกินแล้วนะจ๊ะ ส่วนนี้เราเพาะพร้อมกันนี่ใช่ป่ะ นี่คือมะยงชิด มะยงชิดที่เราเพาะพร้อมกันกับถั่วแระ มะยงชิดยังไม่โผล่มาให้เห็นเลย <laughs> นี่อะไร อันนี้ไม่ช่อย มะยงชิดยังไม่โผล่นะเขาโผล่แน่ๆอยู่แล้วแต่เขาจะงอกช้าไง เดี๋ยวรอมะยงชิดกัน ถ้าใครตามคลิปเราก็จะเห็นแหละโอ้โหดูสิดูสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นดิ ดูดิดูดิ ยังไม่ได้ตัดเอาไปแกงส้มเลยน่ะ งามดีจริงๆเลยดูใบ ดู ใบสิ งามไหมงามเด็ เนี่ยดู สวยงามมาก นี่มีน้ำกลิ้งบนใบบอนนะ สวยจริงๆดูสิ โอ้ยต้นแข็งแรงในเวลาตัดก็ตัดเอาไป ตัดเอาไปกินตัดด้านนอกเอาไปหั่นแล้วปล่อยให้เขาแทงหลอดขึ้นมา ปล่อยตรงกลางเอาไว้เขาจะได้แทงหลอดขึ้นมาใหม่ ลอกกาบเอาไป หั่นแกงส้ม อู้ยดูงามงามแท้ของคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมเช่นกันนะจ๊ะ ยังไม่ได้เอามาตัดไปผัดใส่หมูเลย ผัดใส่เนื้อสัตว์ก็ได้นะเนี่ย เนี่ยหูเสือนี่ดีมากเลยนะ เห็นน้องเจี๊ยบ น้องเจี๊ยบทัชชาคนรักเกษตรเขาเอาไปต้มน้ำอาบตอนที่เป็นโควิดนะ เข้าท่า สรรพคุณเยอะดีนะเนี่ย มันสามารถช่วยรักษาต้านไวรัสได้อะ ใครที่เป็นหวัดอะเอาไปผัดกินนะ มันช่วยได้ด้วยนะ ส่วนนี้ เป็น ที่ตัดกิ่งปักชำนะมะขามเทศ นี่ของน้องเมวดีปลูกผักบนดาดฟ้าเดี๋ยวเราจะให้ดูอะไร คือตอนนี้เรามีปัญหามากเลยรู้ป่ะ อันนี้ก็จิงจูฉ่ายที่เราตัดไปกินแล้วแตกมาใหม่แล้ว เห็นไหม จิงจูฉ่าย เดี๋ยวจะขยายไปเยอะๆเดี๋ยวขยายใหม่ อันนี้เป็นขึ้นช่ายอันนี้ขึ้นช่ายต้นขึ้นช่าย อันนี้ต้นขึ้นช่ายที่เอามาจิ้มไว้ นี่ขึ้นช่ายเอามาจิ้มไว้ ต้องแยกก่อน ระหว่างขึ้นช่ายกับจิงจูฉ่ายแต่ว่าสามารถก็เอาไปใช้ ตกแต่งอาหารใส่ต้มจืดได้นะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ จำไม่ได้แต่มันงาม นี่แหละเดี๋ยวที่เราให้ดู เห็นไหม อันนี้เป็นข้าวโพดของน้องยา แล้วก็ ในเนี้ยในวงบ่อซีเมนต์เนี่ยเราหมักด้วยน้ำหมักจากเศษอาหารนะ หมักด้วยน้ำหมักจากเศษอาหาร ทีนี้ เราก็ลองเอามาเลยโรยไว้ ปรากฏว่าขึ้นดีดีดูสิ นี่ข้าวโพดนะ เนี่ย นี่ต้นข้าวโพดนะ เดี๋ยวจะเอาต้นใหญ่ไว้ ต้นเล็กถอนออก ดูดิ ดูความงามของเขา เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาถอนต้นเล็กออกแล้วเอาต้นใหญ่ไว้สัก 3-4 ต้นนะเนี่ย ก็ลองเลยโรยไว้ไง โรยไว้เผื่องอกบ้างไม่งอกบ้างดูมันดูสิ ของน้องยานี่ งอกมาเต็มไปหมดเลย เนี่ย อันนั้นก็ที่เราทำไว้ เนี่ยถอนออกมาแล้วเหลือ3 ต้นเนี่ยตรงเนี้ยมองเนี่ยจำได้ใช่ไหมที่เราทำคลิปไว้ งอกดีนะเมล็ดพันธุ์เนี่ย เดี๋ยวก่อน เอานี่เข้าบ้านกัน อึ๊บ พอดีให้ ช่างทรูเขาสอยกิน พอดีเข้ามาซ่อมกล่องที่บ้าน เลยให้เขาสอยมะม่วงด้านนอกไปกิน เอ้ย น้ำหมักต่างๆ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไป อันนี้ก็ไม่รู้อะไรพริกพักนี่เริ่มเป็นเพลี้ยแล้วนะ นี่ถ้าเห็นใบหงิกๆนี่คือเพลี้ยแล้วนะ พริก เด็ดออกอย่าไปเสียดาย เด็ดออก พวกเราเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าปลูก พืชผักแบบปลอดสารน่ะ ยังไงก็ต้องโดนพวกศัตรูพืชเล่นงานแน่นอน นี่ อย่าง โหระพา นี่พริกที่ตัดยอดปักชำเห็นไหมโตแล้ว ที่ตัดยอดปักชำนะ เขาโตแล้ว โอ้ยไม่มีที่ปลูกเนาะ ดูนี่สิ เอามะเขือเทศมาโรยไว้นะเนี่ย นี่อะไร ผักชี นี่มะเขือเทศไม่ใช่ผักชี ผักชีไม่ขึ้นนะ เอาผักชีงอกมาหน่อย เดี๋ยวเอามะเขือเทศมาอันนี้ของน้องน้อยนะสาวน้อยเนี่ย ใบบัวบกที่น้อยเอามาให้นะเนี่ย เนี่ยเอามะเขือเทศมาบี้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 มาโรยๆไว้ อู้ไม่มีที่ปลูกนะจ๊ะ นี่นะมะคงมะขาม เอามาโรยๆไว้ งอกเต็มไปหมดเลย นี่ดอกชมจันทร์ ชมจันทร์เอามาฝังไว้ เขาก็เลื้อยพันแล้วก็งอกมา เต็มไปหมด เหนื่อยดี แต่มีความสุข นะเดี๋ยวรอกินพริก ของน้องจี๊ดดีกว่านะ รอกินพริกของน้องจี๊ด ทำกันต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลย อย่าท้ออย่าท้อ นะจ๊ะ ลงคลิปแบบรัวๆไปเลย เรา จะบอกว่าไม่ต้องสนใจยอดวิว ให้ลงคลิปไปรัวๆ เพราะว่าคลิปพวกเราอ่ะ จะมีคนมาเห็นมีคนมาดูโดยเฉพาะคนรักการปลูกเหมือนกันนี่แหละ เขาจะมาชมมาดู เพราะฉะนั้น ยอดวิวมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จากคนที่รักการปลูกมือใหม่หัดปลูกมีอะไรก็ลงคลิปไปนะวิธีทำต่างๆอ่ะ คนที่ไม่รู้มีอีกเยอะนะ คนที่เขาเพิ่งจะเริ่มเพาะปลูก จริงๆอ่ะมีมือใหม่หัดปลูกมาเริ่มตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วนะ สังเกตไหม ช่วงโควิดอ่ะ จะมีคนปลูกผักกินเองที่บ้าน เปิดช่องมา แล้วก็หลายคนก็ ติดตามกดติดตามเราแล้วก็มาดูวิธีการปลูกต่างๆเพราะฉะนั้น กลุ่มพวกเรานะมีวิธีอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องว่ากลัวจะซ้ำใครอ่ะ ไม่ต้องไปกลัวว่าวิธีนี้มันจะไปซ้ำกับคนนู้นคนนี้ทำไปเลยในช่องเรา ดูแลต้นไม้ยังไงวิธีการปลูกยังไงทำไปเลยอัดคลิปลงไปเลย เข้าใจใช่ไหม เราทำให้คนที่ไม่รู้ดู เราแชร์ประสบการณ์ของเราให้คนเพื่อนๆที่ปลูกผักด้วยกันเนี่ยดูด้วย บางคนเขาไม่มีต้นนี้บางคนเขาไม่มีต้นนู้นบางคนทำไอ้นั่นไม่เป็นทำไอ้นี่ยังไม่เป็น นะเราก็แชร์กันไป เดี๋ยวจะได้เวลามาเดี๋ยวตอนเก็บ ตอนตัด เก็บเดี๋ยวก็จะมาอัดคลิปให้ดู นะงามดีอะ บอนทูนตูน ออดิบแล้วแต่ใครจะเรียก นี่ตัดออกไปแล้วมะละกอ น่าจะเป็นตัวผู้ ดูแป้นชฎาพรเนี่ยน่าสงสารมาก <laughs> อุ้ยตายแล้วน่าสงสารนี่แป้นชฎาพร เป็นไรวะเนี่ยฮะแป้นชฎาพร เนี่ยจริงๆถ้าเห็นยอดเขาแตกไหมยอดนะ ถ้าเราอยากจะให้เขาแบบ แตกยอดสวยงามนะ ลองริดใบออก ลองริดใบออกให้หมดเลยนะเนี่ยริดใบอย่างเงี้ยพวกนี้ออกให้หมด เดี๋ยวเขาจะแตกตามข้อเห็นนะ สมมติเราริดใบนี้ออกอ่ะ เนี่ย ใบใหม่ยอดใหม่จะออกมาสวยงามมากเลย เราเคยทำให้ดูแล้วนะ คืออยากเห็น แบบงานทั้งต้นเงี้ย ขยันหน่อยขยันริดใบออก ยิ่งหน้าฝนนะโอ้โหจะแตกออกมาสวยงามเลยเขียว พอริดใบเสร็จก็ใส่น้ำหมักได้เลย ใครมีน้ำหมักอะไรก็ใส่ไป นี่มะละกอ นี่ เนี่ยคุณหน่อยเห็นป่ะคุณหน่อยเลื้อยเก่งไงคุณหน่อย <laughs> เลื้อยเก่งไงคุณหน่อยคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม นี่ของน้องหนวดนี่ช่องเดโชสุขอินมัมรีเขาตาเที่ยแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจมันนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะ ใครสนใจพริกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตอนนี้น้องหนวดเขาปลูกพวกบอนสีไม้ด่างเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลมเลยตอนนี้หลายๆอย่างไปกดติดตามแล้วก็ติดต่อซื้อได้เลยเนี่ยใครที่ชอบปลูกหม่อนนะ ชอบปลูกหม่อน ต้องไปดูน้องหนวด เพราะว่าน้องหนวดเขาปลูกหม่อนขายเป็นอาชีพเพราะฉะนั้นน้องหนวดเขาจะมีประสบการณ์ค่อนข้างสูงทีเดียว เข้าใจใช่ไหม พวกวิธีการขยายพันธุ์พวกเสียบกิ่งติดตา วิธีดูแลอะไรเงี้ยต้องไปดูช่องที่เขาทำขายอ่ะ นั่นแหละเราถึงจะได้วิชาความรู้วิธีติดตา เรายังทำไม่สำเร็จ <laughs> ยังทำไม่สำเร็จเลยทุกวันนี้ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวว่างก่อนตอนนี้หูงานยุ่งงานเยอะเยอะแยะตะแปะเป็นลมเลย ทำงานอยู่คนเดียว ไม่มีใครช่วย อุ้ยเอา อันนี้เป็นนั่นที่เราตัดปักชำนี่หว่าด้วยกัน อันนี้เป็นย่านางย่านางย่านางที่ตัดกิ่งปักชำงามไหมฮะ ย่านางนี่เขาตัดกิ่งปักชำได้นะรู้เปล่า มีใครรู้บ้างเนี่ยตัดกิ่งแล้วทิ่มลงดินเนี่ยเอาข้อลงกดข้อให้จมดินเนี่ย เนี่ยตัดเป็นท่อนๆแล้วไปทิ่มๆเนี่ย หลายคนยังไม่รู้ บางคนรู้แล้วบางคนยังไม่รู้ว่าสามารถตัดกิ่งปักชำได้ย่านาง อันนี้ก็จากกิ่งปักชำ เว้ยร้อนห่อนอีหลี ห่อนแท้ๆอันนี้นางเฉาเว่ยเอาไปใส่ต้นไม้บีบีไว้ เอาไปหมัก ทำนี่ก็ได้น้ำหมักไล่แมลง รู้ปะ เรียนรู้กันไปทำนู่นทำนี่กันไป บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียวเห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจน้มเหนียวฝันหา หากมีวันใดที่นั้นหายไปไกลตา โอ้ยนายอุรา เฮ้ยเหนื่อย ทำงานกันไป ลุยต่อไป ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะจ๊ะทุกคน ยังไงพวกเราก็ต้องดิ้นกันจนกว่าจะหมดแรงอ่ะเพราะทุกวันนี้ที่ดิ้นเพราะอะไรเพราะเงินจ้ะเพราะเงินเพราะเงิน สู้กันจนถึงวัยชราน่ะ นะ พอหมด มันถึงเวลาพวกเราเองอ่ะ สู้กันไป เดี๋ยวมันก็หมด อายุไขกันไปเอง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เนาะ รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป ทั้งเธอและฉันนั้นต้องพลันสิ้นใจ แล้วจะหวังใคร ให้เป็นคู่รักยิ่ง จบ ไปดีกว่างานเยอะ ลุยต่อไป แค่นี้นะ